โอเค ตอนนี้นะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดกล้องก่อน โอเค เราก็จะผ่านนะคะ ผ่านการซื้อตั๋ว เข้ามาแล้ว ทาง โอเค
มาไหมใส่ลูกอ่ะ
เวลาก็จะเป็น
ใส่ลูกนะ
โอเค นี่มา
ใส่ลูกตรงไหน อู้ซากุระซากุระ ไหนพูดกี่วะ
กดสิให้มันขึ้นก่อนแล้วค่อยกดกด เปลี่ยนอย่าเพิ่งนั่นแหละโอเคเปลี่ยนนะกล้องสิ เปลี่ยน หมุนกล้องสิลูก
หมดแล้ว
โอเคนั่นแหละไป โอเค เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาในสวนดอกไม้แล้วสวน
แม่หนูขอดูกล้องหน่อยขอดูกล้องหน่อย
นี่ไง นี่ไง
เอ้าแล้วข้างหน้า
มากดสิลูกหนูกดสิ
เอ้า
ไม่ต้องกดปล่อยคนกดแล้วโอเค เราก็จะได้แล้วนะคะ สวยไหมอุ้ยเฟื่องฟ้า สวยว่ะแดงมากเลยอ่ะ สวยอ่ะ เฟื่องฟ้าดอกนี้สวย เฟื่องฟ้าปะดอกเฟื่องฟ้าไร้หนามคล้ายๆดอกเฟื่องฟ้าแต่ไม่ใช่ดอกเฟื่องฟ้า สวย เราจะมาชมดอกไม้กัน โอ้โหมันเป็นเครือ โอ้ยต้นใหญ่มากเลย
Good smell.
เดินดิ่ง big tree อ่ะดู
Yes, でしょ。
ต้นไม้นี้นะ มันจะแตกก้านต้นไม้ big มากเลย ต้นดอกไม้นี่เป็นต้นดอกไม้นะ ใหญ่มาก ค่ะ แล้วมันก็จะแตกกิ่ง
And
เป็นเครือ
good smell.
นี่ไง อ๋อสวยอ่ะ สวยมาก เป็นเมืองที่มีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์มากเลย ค่ะ สวย สวยค่ะ สวยงามมาก เห็นไหม นี่ค่ะ สีขาว
No.
บ้านไหนฟูจิ
แล้วก็
ฟูจิอ่ะ
Yes, 富士。
มีสีม่วง
ฟูจิอ่ะ
富士の花、富士の花。
ด้วย เป็นเมืองที่ อันนี้มันจะคล้ายๆต้นเฟื่องฟ้านะ แต่ไม่ใช่ต้นเฟื่องฟ้าค่ะ ตอนแรกมองดูไกลๆนึกว่าต้นเฟื่องฟ้านะคะ แต่ไม่ใช่ต้นเฟื่องฟ้านะคะ สวย สวยมาก มีตั้งหลายสีนะ มีสีแดง สีชมพู สีขาว น่ะ เห็นไหม มีหลากหลายสีมากเลย ค่ะ โอเค
Over there.
โอเค let's go โอเค JR หนูปิดกล้องหรือยังคะ ปิดแล้วโอเค เดี๋ยวมาถ่ายให้นะ โอเค อันนี้ถือว่าไฮไลท์เลย ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากเนี่ย เห็นไหม มันจะคานเป็นเครือเป็นคานมาอย่างเงี้ย เห็นไหม เป็นม่านมาอย่างเงี้ย สวยงามมาก ค่ะ ไอ้ You take photo? Take photo?
ホワイト。
อ๋อ เธอดูนี่นะ เนี่ยเป็นต้นอย่างเงี้ย เนี่ย ดูเหมือนต้นไม่แข็งแรง ดูเหมือนต้นไม่สมบูรณ์นะ แต่ขอโทษทีค่ะ ออกดอกมาสวยมาก ใบมันจะคล้ายๆ ใบต้นสะเดา เนี่ยคล้ายกันเลยกับใบดอกสะเดา ต้นสะเดาบ้านเรามันหอมไม่กลิ่นหอมอ่ะ เนี่ยเห็นไหมใบคล้ายๆผักสะเดา เห็นไหมคล้ายกันเลย มันหอมอ่ะ หอม หอมมาก เนี่ย อันนี้เป็นสีขาว เนี่ยสวยมากเลยอ่ะ เห็นไหม สวยมากเลย สวยมากเลย ว่าไงคะ หนูเดินไปเลยลูก เดินไปหา ป๊าป๊าเดินไปเลย โอเค โอ้ยอันนี้ก็สีม่วงนะ อันนี้เป็นพันธุ์สีม่วง เห็นไหม ดอกมาใบมันจะเหมือนดอกสะเดาบ้านเรา ต้นสะเดาอ่ะ ต้นคล้ายๆกัน ใบอ่อนๆสวยมากเลยอ่ะ
ちょっとじゃあ、ちょっと。ほらほらほら。
อย่าจะ ยืนนิ่งยืนนิ่งอ่ะป๊าป๊าถ่ายรูปให้ หนูไม่แกล้งนะลูกนะ
はい、オッケー、グッ。
Nothing. Come. Hi. I like. What name this area?
Ashikaga Flower Park.
One time for one year.
Huh?
One time for one year.
Huh?
This flower.
Now.
One time one year.
Yes.
One time one year. Can stay how many months?
For up
One month.
April end and May beginning.
Beginning fall down. So can stay one month maximum. That's all. Can stay one month.
Yes.
Can stay one month and then fall down. ก็คืออยู่ได้ประมาณ1 เดือนแล้วก็มันก็จะหล่นนะคะ มันก็จะเป็นไม่มีดอกไม้ให้ชมกันละ เนี่ย สวยมากเลยอ่ะ
อืม
Yes. น่ะ big very big เห็นไหมตอนนั้นเรามาจากทางนู้นนะอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลย ใหญ่มาก เป็นต้นไม้ที่แผ่ออกมาแล้วก็ใหญ่มาก ใหญ่มาก ค่ะ เนี่ย เห็นไหม นี่ มีหลายสายพันธุ์มากเลย เนี่ย สวยอ่ะ สวยไหม
ขอโทรศัพท์มันจะถ่ายรูป ป๊าป้า
สวย
Oh, good smell.
อืม good smell, good smell.
はい、yeah.
อืมดูที่ต้นนี้ทำเป็นม่านเลย นี่
ああ、すごい、
เนี่ยสีขาวทำเป็นม่านเลย เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูทำเป็นม่านเลย มันคือมันแตกเขาตกแต่งให้เป็นม่านเลย เนี่ย
โอ้
โอ้ เห็นไหม เป็นม่านเลย สวย โอเค เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะ จะลงไลฟ์แล้วเพราะว่าจะเก็บภาพนิ่งไปให้ชมกันนะคะ อันนี้เป็นม่านเลยนะคะ เป็นม่านเลย
แม่ดูหนูถ่ายรูปทั้งหมด
โอ้แจถ่ายรูปสวยมากเลยลูกโอ้ good เออ good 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 โอ้หนูถ่ายเยี่ยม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 โอเคหนูถ่ายดีๆนะลูกนะ
เอาเว้ย
โอเค เดี๋ยวลงไลฟ์ด้วยนะคะ ลงไลฟ์ก่อน ลงไลฟ์ก่อน เดี๋ยวจะเก็บภาพนิ่งให้ดูนะคะ โอเค สวยไหมสวยไหมคะ เรามาไม่ทันซากุระ เราก็ดูดอกไม้ แบบนี้ไปก่อน ค่ะ สวยมากเลย เห็นไหม โอเค งั้นบ๊ายบาย